สวัสดีพี่น้องชาวแมะ สระกราว มือใหม่หัดขับแมคโครติดหล่ม จก จก จกแล้วใช้แรงโยก ดัน เออ ดัน ดันน่ะ เออ เอานั่นน่ะ แรงดันแล้วโยก เออ นั่นแหละ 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 ดูคลิปช่องใหญ่มาเนี่ย เขาเอาไอ้นี่แหละ จกดัน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ดันไปเลย เออ นี่แหละ มือใหม่ติดหล่มจ้า มือใหม่หัดขับก็ไม่เป็น จกใหม่ ดึงขึ้น ดึงที่จกใหม่ จกอันใหม่อีกลุง จกอีกรอบนึง จกค้ำไว้ ไอ้มืออาชีพเขาดูแล้วเขาคงหัวเราะกัน ไอ้ทีนี้เป็นมือใหม่ขับรถมันก็ไม่เป็น ขับกันไม่เป็นพี่น้อง อันนี้ช่วยเหลือกันเอง เอาไม้มาดันมารอง อ้าว จกต่อ จกต่อ จกค้ำไว้ เออ เออ จกดัน ดันไป เออ จกดันไป เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละพี่น้อง ไม่ต้องเสียเงิน นั่นเห็นไหม เอาไปหน้า เออ มันเป็นประสบการณ์จะได้รู้พี่น้อง เอาไม้เนี่ย ไม้มาค้ำยันช่วยกัน นี่ไม่กี่วันนี้เลย ไปดูคลิปรถพวกแมคโครใหญ่ๆ ติดหล่ม พวกทำถนนไง เออ แล้วรู้ว่ามัน นี่ไง มันต้องทำอย่างนี้ไง เออ เห็นไหมนี่ ขยันจัดไง ขยันจัดไง อยู่ไม่เป็นไง ปีใหม่ ขยันจัด ไอ้นาตรงนี้มันเป็นน้ำท่วมไงพี่น้อง แล้วมันยังไม่แห้งไง ดีไง มือใหม่ขับก็ยังไม่เป็นนะฮะ รถติดหล่ม ฝากเป็นกำลังใจช่วยกดติดตามด้วยนะจ๊ะพี่น้องชาวแมะ สระกราว